เอา ยังยังเล็กอยู่เลยยังตัวเด็กอยู่เลยฟังตอนนั้นนะ เอ่ออยู่ปไหนจำไม่ได้มีนวรัตน์แสดงกับจตุพรนะป่ะจตุพลนะคะตอนนั้นนะ ที่ที่แสดงอ่ะนะเทพธิดาดอยอ่ะยังจำได้แล้วก็ มาฟังเพลงจีนเพลงไทยเพลงจีน แล้วก็เป็นอย่างนี้ในการฟังเพลงนี่ติฟังหลากหลายติฟังทุกแนวนะคือการเป็นนักจัดรายการนี่คือติจะฟังเพลงทุกแนวนะเพราะว่าคนฟังนั้นมีทุกสไตล์ ติก็เลยจำเป็นที่ต้องฟังทุกสไตล์ถ้าจะถามว่าชอบแบบไหน เอ่อ แบบไหนล่ะ ก็ได้เกือบทุกแบบนะยกเว้นลิเก ไปไม่ได้นะคะคราวนี้สู่ช่วงพยากรณ์แล้วนะคะที่ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สอง สาม เก้า หลังเพลงจบแนวหนึ่งเพลงเพชรดาดอยเนี่ยก็โทรได้ที่ศูนย์ สองนะคะสอง แปด สอง สาม สอง สาม เก้าโทรศัพท์บางครั้งโทรมาเนี่ยฟังมันไม่ติดนะ อย่างติโทรเข้าสถานีก็เหมือนกันต้องคอยเช็ค นะต้องคอยกดต้องคอยเช็คตอนนี้สายว่างนะคะ ติก็ไม่แน่ใจเฮ้ยออสข้างนอกสถานีฝนฝนตกไหมไม่ตกเนาะ ก็นั่นนี่ตอนแรกมันฝนตกนะคราวนี้พอเรายังนั่งคิดอยู่เลยติพยายามใช้พลังก่อนติจะออกจากบ้านนะบางติก็ดึงดูดนะห้ามตกห้ามตกห้ามตกขับรถมาก็ไม่ตก พอช่างบอกว่าตกสองรอบเอ้าเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง นะคะฉะนั้นเราอยู่ตรงไหนตรงนั้นละคือไม่ตกมันไม่สามารถที่จะไปคุมท้องฟ้าได้ท่านผู้ฟังอยู่ตรงไหนคือตรงนั้นเราไม่ตกเพราะเมื่อเช้าขับรถมามันตกปล่อยๆนะตั้งแต่ลงทางด่วนยมราชหยุดตกหยุดตกหยุดตกต้องการแดด กลับกลายไปว่าไอ้ที่เราอยู่บ้านเนี่ย ตกเฉยเลยนี่ช่างเขาบอกนะจะต้องไปถามพี่เลี้ยงแมวไม่น่ามันถึงไม่ตอบมาแสดงว่าฝนมันตกมันไม่ได้ยินเสียงเราพูดว่าบอกปิดวิทยุถ้าฝนตกฟ้าร้องให้ปิดวิทยุนะไม่ต้องมาฟังมากได้ in love มากนะคะ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สอง สาม เก้านี่คือเบอร์ที่จะต้องพร้อมดูนะนะท่านผู้ฟัง แล้วคราวนี้